รอบหน้าอยากกระตุ้นไข่ใหม่ มีคำแนะนำอะไรที่จะให้เขาบ้างนะคะ ก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าภาวะ mosaic มันไม่ขึ้นอยู่กับอายุ แล้วก็ปกติแล้วมันก็ไม่ได้เกิดซ้ำๆค่ะนั้นอย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าตัวอ่อน mosaic มันเกิดจากไข่และอสุจิที่ผิดปกติในการแบ่งเซลล์มาผสมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ได้ไข่ที่คุณภาพดี หรืออสุจิที่คุณภาพดีก็ตั้งต้นจากการที่เราดูแลชีวิตเราไลฟ์สไตล์ของเราอย่างเช่น การกินโปรตีนให้เพียงพอ การทานวิตามินที่จำเป็นสำหรับการบำรุงไข่นะคะ อย่างเช่น CoQ สิบ Astaxanthin การออกกำลังกายค่ะอาทิตย์ละ สาม วันต่อสัปดาห์นะคะ วันละประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที โดยที่ heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง แล้วก็การนอนที่เพียงพอค่ะก่อนสี่ทุ่มครึ่ง เพื่อที่ให้ growth hormone หลั่งออกมาซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย คือถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะ ก็จะได้ไข่กับอสุจิที่คุณภาพดี และมีโอกาสในการเกิดตัวอ่อนที่ผิดปกติรวมทั้งภาวะ mosaic ที่ลดลงด้วยนะคะ